ครับสวัสดีครับผมกับช่องบ่าวภู ชาแนล เนาะ เราก็ออกไปหาอะไรกินข้าวเที่ยงกันเนาะนะฮะ อากาศร้อนอยู่นะ โอ้โทรศัพท์เกือบตก เกือบร่วงเร็ว ออกมาหาอะไรกินนะฮะแดดร้อนอยู่นะนะฮะ
ว่าบ่ ว่าแพงเกินเลยบ่ มาทานแต่ว่า เรื่องเองนั่น บ่น่าเลย
ตอนนี้นะฮะก็ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าฤดูไหนนะครับฤดูร้อนหรือฤดูหนาว แต่ตอนนี้นะก็จะเป็น ลักษณะครึมๆนะ มีฝนโปรยปลายลงมานิดหนึ่งแล้วนะ เอฟ ซี ฝนมันฝนมันรินนะรินรินนะครับฝนตกริน ก็ไม่เข้าใจว่าจะเป็นฤดูไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยเนาะนะฮะก็ใกล้จะสงกรานต์แล้ว เทศกาลต่อไปก็คือสงกรานต์นะครับ ก็ก็เป็นทุกปีเนาะนะครับเพราะว่าดอกมะม่วงนะฮะมันก็จะออกเป็นดอก ฝนก็จะโปรยลงมาลด ดอกมะม่วง นะครับผม ครึ้มนะครึ้มไปหมด ฝนตกแล้วแหละ ตอนนี้ก็ สี่โมง บ่ายสามแล้วแหละ สี่สี่ใกล้จะสี่โมงนะฮะ ฝนตก ดูดิ ไม่เชื่อนะฮะดูดิ เสื้อเขาล่มหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าตากเสื้อไว้ข้างนอกนะครับ อ่า คือเมื่อกี้เนาะนะก็จะเป็นขึ้นงานนะเอาของส่งให้ลูกค้านะฮะ จะมีรถลูกค้ามารับของนะฮะนี่นะฮะรถกระบะนะครับก็จะมารับของอีกเนาะน่าจะเป็นมาม่านะครับนะที่ต้องคอยส่ง ของให้โอ้ไม่ไม่ใช่นะฮะผมพูดผิดนะครับเขาเลี้ยวไปนู่นแล้วนะครับผม อืม ฝนตกไหมเนี่ย ดูทางโน้นนะครับแดดมันก็ออกฮะแต่ทางนี้ฝนตกทางโน้นนะแดดออกเออ เอาเลยดีนะครับตอนนี้ก็คือ ทางรถด้านโน้นนะครับตกปล่อยๆไม่ใช่ตกลิ่นๆมาแรงอยู่นะนะครับ เนี่ยนะครับสังเกตสังเกตพื้นได้เลยนะฮะ ว่าฝนตกลงมาแล้วเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ย เห็นได้ชัดเจนเลยทางโน้นด้านโน้นหรือเปล่าเนาะ อ่า เลิกงานแล้วนะผมก็เลิกงานแล้วนะฮะก็เคลียร์งาน ส่งงานเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้นะครับผม เราก็จะมาเคลียร์ที่ห้องนี้อีกกันต่อนะนะครับก็คือ เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็จะเอาไปซักเออปัดกวาดถูห้องอ่าเราก็ต้องได้ทำนะ ไม่ใช่อะไรนะนะครับผมเลิกไวนะครับแล้วก็ส่วนแฟนของผมนะฮะเลิกประมาณ สองถึงสาม ทุ่มเนาะ นะครับเพราะว่าถ้าเลิกมาดึกนะครับเขาจะทำต่อเนี่ยมันก็ดึกเกินเนาะก็ไม่มีเวลาจะพักผ่อนนะครับแต่ส่วนผมเลิกไวนะฮะผมต้องได้ทำอยู่แล้วนะฮะผม อ่ามันก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนการทำเนาะนะฮะ เอฟ ซี การใช้ชีวิตเลยนะครับ นะเพราะว่า บางคนก็บอกว่าเออมีแต่ผู้ชายทำมีแต่ทำเองอะไรไม่ใช่เนาะเราก็ต้อง ถ้าเราว่างเราก็ต้องทำช่วยเขาเนาะนะฮะ เอฟ ซี นะ เราช่วยเขาช่วยนะครับมีแต่เอาเปรียบเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เนาะนะ เอฟ ซี ใช่ไหม นะครับเรา เราก็ต้องทำช่วยเนาะนะฮะ เอฟ ซี โอเค นะครับเราไปทำกันดีกว่านะครับเดี๋ยว อ่าทำเสร็จนะฮะแล้วก็เรื่องผ้าเนาะเราก็ต้องดูว่าจะได้ซักอีกไหมนะครับคืนนี้นะฮะเมื่อวานนี้ผมซัก ไปรอบแล้วรอบหนึ่งแล้วเนาะนะครับแล้วก็จะมาหุงข้าวนะฮะกับข้าวของวันนี้ก็คือน่าจะเป็นไข่เจียวเนาะนะครับพอดีซื้อไข่มาเหลือนะฮะเราก็จะทอดไข่เจียวหรือแกงไข่นะครับ เอฟ ซี อ่ะ โอเคแล้วก็จะได้ประหยัดงบประมาณนะครับ เอฟ ซี อ่ะโอเคเราไป ทำกันเลยนะครับ เอฟ ซี อันดับแรกผมก็จะไปดูผ้าก่อนนะครับว่าเหลือเยอะไหม อ่ะ ก็ตะกร้าหนึ่งเนาะนะครับก็ได้อยู่ อ่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันก็ประมาณนี้พอได้นะกับรวมที่ผมใส่ด้วยนะฮะ อืม ขยะนี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนะเราดูด้านหลัง เปิดไฟด้านหลังอันดับแรกก็ บรรยากาศข้างนอกนะฮะ เปิดน้ำนะฮะเพื่อที่จะได้ซักผ้า ด้านนอก โอเคมีเสียงเพลงนะครับโอเคเราไปทำของเราดีกว่า เอ่อเดี๋ยวจะลากสายไฟ เข้ามา ตัดแสงก่อน สายไฟที่เราชาร์จอยู่นะฮะผมก็จะเอาสายไฟตัวนี้นะครับไปเสียบแทนเนาะ คือ คืองานในบริษัทเนี่ยผมทำเสร็จแล้วเนาะนะฮะเลยก็ มาเคลียร์งานที่เป็น YouTube นะครับที่ยูทูบเบอร์ แล้วก็ต้องเคลียร์เอ่อเอาลงให้เนาะนะครับอย่างน้อยก็วันละคลิปสองคลิปก็ยังดีใช่ไหม นะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อืมเสียบเข้าไปเออ อ่ะ แล้วก็มาทางนี้ ซักผ้านะฮะ ผมก็จะกันสายไฟไป ลืมเสียบปลั๊ก นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนล ด้วยเนาะขอบคุณมากครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม